สวัสดีค่ะ มิชีลาพรดีประเสริฐ งานนโยบายและแผน อายุงาน ยี่สิบสี่ ปีกว่าค่ะ
มิตรบุพชาติบุญสมภพนะคะ ตอนนี้มิตรสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ตอนนี้อายุการทำงาน สามสิบเจ็ด ปี
ดิฉันมิสศิริรัตน์พันยิ้ม อายุงาน สิบสอง ปี
ชื่อมิสมาลีอ้างลิมนะคะ อายุงานก็ประมาณ สิบเก้า ปี เจ็ด เดือน
มิสุดามงคลสิทธิ์ มิสุดาก็ทำงานกับโรงเรียนในยุคสมัยต่างๆ รวมระยะเวลา สามสิบเก้า ปี เจ็ด เดือน
มิตรอุ๋ยสุยาหัตถกิจค่ะ อายุการทำงานก็ สามสิบหก ปี สี่ เดือนค่ะ
มิตรอุษาจันพงศ์ครูผู้สอนระดับปฐมวัย อายุการทำงาน สามสิบเจ็ด ปี
การที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานี้ มิตรมีความรู้สึกปลอดภัย โรงเรียนมีความสวยงามร่มรื่น แล้วมิตรรู้สึกอบอุ่นได้เมื่อเข้ามาอยู่ในที่นี้
ประทับใจมันมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้มิรู้สึกว่าผูกพันกับอัสสัมชัญศรีราชา ไม่ว่าเวลาที่เราอยู่เราสอนไป มันมีความสุขกับใครบ้าง กับเด็กๆ กับเพื่อนร่วมงาน
ดิฉันได้รับทั้งประสบการณ์ที่ดีๆ และเพื่อนร่วมงานที่ดีๆ ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน
ดิฉันเป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจที่นี่ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เปรียบคนอื่นในเรื่องด้านภาษา ไม่ว่าจะไปเรียนที่ไหนก็ได้เปรียบในด้านของภาษานะคะ
เข้ามาทำงานครั้งแรกในสมัยภรดาวิจารณ์ทรงเสี่ยงชัย เป็นครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เกือบทั้งชีวิตอยู่ที่นี่ อัสสัมชัญศรีราชาได้ให้ทุกสิ่งกับมิสุดา ครบทุกรสชาติของความเป็นมนุษย์ ดังนั้นที่นี่จึงเป็นที่ที่อบอุ่น
เอ่อเวลาที่ผ่านมาได้รับความสุข สนุกในการทำงาน มีความสุข สนุกอยู่กับเพื่อนร่วมงานค่ะ
ครั้งแรกรู้สึกว่าโรงเรียนนี้ทำไมช่างกว้างใหญ่ และตึกเรียนที่เข้ามาสอนในครั้งแรกนั้นก็คือตึกเซนต์ปีเตอร์ มีความรู้สึกว่าทำไมที่นี่มีแต่เด็กผู้ชาย แล้วตัวเองก็เข้ามาสอนใหม่ๆก็รู้สึกมีความท้อ ครั้งแรกท้อมากว่าเราจะทำได้ไหม
การทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ มิตรมีความรู้สึกผูกพัน รักโรงเรียนแห่งนี้มาก มิตรขอขอบคุณ คณะภารดา คณะผู้บริหาร และเพื่อนครู โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
งานครูนั้นถือว่าเป็นงานที่ต้องรับมีความรับผิดชอบอย่างสูง เสียสละและทุ่มเท ทั้งกาย ทั้งใจ ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี ดิฉันได้อบรมสั่งสอนศิษย์ทำให้ดิฉันเกิดความรักความศรัทธาในอาชีพครู สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
มีความภาคภูมิใจนะคะที่ เป็นครูผู้สอน ดีเด่นของโรงเรียนเอกชนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโรงเรียนนะคะที่ให้ความอบอุ่นให้ความเมตตา ในโรงเรียนนะคะสำหรับเพื่อนครูแล้วก็ทุกๆท่านรวมตลอดจนท่านอธิการที่ให้ความรักและความเอ็นดูนะคะ
มีการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตของเราอยู่ได้อย่างมีความสุข จนทำให้เกิดความรักความผูกพันในองค์กร โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราได้รักองค์กรนี้ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เช้าตื่นนอนมาเราก็อยากจะมาทำงานในทุกๆวัน อยากมาเจอเพื่อน อยากมาทำงาน อยากมีความสุขกับเพื่อนๆ
ผ่านมาจนถึงเวลาเวลานี้รู้ว่า ชีวิตสมบูรณ์แบบแล้วเพราะอัสสัมชัญศรีราชาได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ภาราคณะเซ็นทะเบียนแห่งประเทศไทยที่ดูแลคุณครูขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่สนับสนุนให้กำลังใจ การเกษียณ ก็เป็นเพียงลิขิตแห่งเวลาเท่านั้น แท้จริงแล้วอัสสัมชัญศรีราชาก็คงอยู่ในใจของมิสุดาตลอดไป
เรามีความรู้สึกว่าที่นี่ให้อะไรกับเราได้ หลายๆอย่าง ได้วัฒนธรรม เรื่องของการเป็น พี่น้อง เรื่องของการทำงานร่วมกัน การแบ่งปันแล้วก็การห่วงใยซึ่งกันและกันขอขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาและขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการทุกท่าน
อย่างน้อยที่เราเข้ามามันก็ส่งผลงานในระดับประเทศได้ก็คือเป็นครูภาษาไทยดีเด่นของกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ขอฝากให้กับรุ่นน้องนะคะว่าเราก็ต้องรักในสถาบันมีความกตัญญูแล้วก็รู้คุณของเอ่อโรงเรียนนะโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณผู้บริหารแล้วก็เพื่อนครูแล้วก็รุ่นน้องๆแล้วก็ขอบคุณนักเรียนนะคะที่ให้มิตรได้มีวันนี้วันที่มิตรเกษียณได้อย่างภาคภูมินะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ผมนายชาญกัจจยาง ยี่สิบเก้า ปี แล้วประทับใจ ที่ว่าได้มาดูแลสนามสิรินธร ทำเกี่ยวกับสนามกีฬา ผมก็อยากจะขอบคุณโรงเรียนว่าให้ผมทุกอย่าง ที่ว่ามีทุกวันนี้ อยู่ได้ก็ ทางโรงเรียนให้ทุกอย่าง ผมขอขอบคุณครับ
ชื่อหนูจีนแดงสมุทรค่ะ เข้ามาทำงาน หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าสี่ศูนย์ เป็นเวลา ยี่สิบหก ปี มีหน้าที่ตกแต่งรดต้นไม้ ดูแลต้นไม้ให้สวยงาม ฉันภาคภูมิใจมาก
ป้าชื่อวาสินีสวัสดิสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อป้าติ๊ดค่ะ มาทำงานที่นี่ก็รวมเวลาที่ทำงานก็ สี่สิบ ปีนะคะ ก็ประทับใจที่ว่า เราก็ได้มีงานทำโรงเรียนก็ให้ความช่วยเหลือ ลูกก็ได้เรียนในนี้อะไรเงี้ยค่ะ ต้องขอขอบคุณคณะบเดอร์ คณะมิตรและครู ทุกท่านนะคะที่ ให้ความเมตตากับแม่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อรัตดาทองเอี่ยมค่ะ มาเริ่มงานตั้งวันที่หนึ่งกันยาสองห้าสามเจ็ดค่ะ อายุงานได้ ยี่สิบเก้า ปีกับเจ็ดเดือน อยู่ทำงานที่เป็นแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ตึกเทโอฟานค่ะ ประทับใจคืออยู่กับเด็กๆ มีความสุข มีความประทับใจกับบอเดอร์ แล้วพวกมิตร พวกครู คือและก็เพื่อนๆ เป็นที่รักใคร่กันค่ะ
ชื่ออ้อยใจยุติธรรมพิสาร เริ่มทำงาน วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระยะเวลาการทำงานทั้งหมด สิบสาม ปีกับอีก แปด เดือน ภูมิใจที่ได้ มาทำงานในโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา มีความสุข ความเจริญก้าวหน้า ขอบคุณบเดอร์และคณะคุณครูเพื่อนๆ ขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาค่ะ